ไปซื้ออะไรให้กินนะ เดี๋ยวลงไปก่อน
โอ้สวยมากเลย ช่องเขาขาดจริงๆด้วย นี่ถ้ามองจากมุมนี้ ครับลงไปนี่ มันเหมือนเป็นช่องที่เขา มันแบ่งอ่ะเขามันขาดนะมันแบ่ง ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิว วัดช่องเขาขาด เนี่ยครับ ตรงนี้มันแหว่ง แล้วก็ไปครับ ฝั่งฟากนี้ที่มองเห็น อันนี้จะเป็นจังหวัดขอนแก่น ส่วนตรงนี้เป็น จังหวัดหนองบัวลำพู ส่วนฟากนี้ครับ ฟากองค์พระใหญ่ๆนี่ที่มองเห็นไป ฝั่งโน้นเนี่ยเป็นจังหวัดอุดรธานี เราจะมองเห็นเลยครับว่า จุดชมวิวนี้ที่มองเห็นช่องเขาขาดนี้เป็น3 จังหวัด
ชอบครบชอบคุมทรงไว้ชอบครบชอบคุมทรงไว้ครบคุมทรงไว้ชอบที่ชอบพี่ชอบพี่ชอบพี่
ไปไหนแล้วไปไหน วัดที่ไหน มานี่เร็วมานี่มา ตามเร็ว ไหนไป ไปทางไหนไป เร็ว ไปดิทางไหน ไปหาพระไป ไปเร็วเดินเดินเดิน เดินให้ไวเดินให้ไว ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าสามแผ่นดินนะครับ เขาช่องขาด อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดร ตรงนี้ถ้าใครมาที่ อำเภอหนองวัวซอต้องมาจุดเช็คอินที่ แอ่งเล็กเช็คอิน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไป จุดที่เขาเรียกว่า ผาสามแผ่นดิน เรียกว่าช่องเขาขาดนะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ ช่องเขาขาด ผาสามแผ่นดิน